ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 623 ประหลาดใจ 2 ซุนเหยียนเอ๋อพยักหน้าเบาเอ่ยความจริงก็ไม่มีอันใดเพียงแต่สินเจ้าสาวยังมีบางอย่างต้องเพิ่มใต้เท้าเริ่นพวกเขาอย่างไรเริ่นจืออันและหยางหยวนก็เป็นบุรุษอีกทั้งยังอายุไม่มากไหนเลยจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ของส่วนใหญ่จัดการเรียบร้อยในระดับหนึ่งแล้วยังมีของเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่ตระกูลจูและตระกูลซุนต้องจัดการด้วยตนเองเดิมที่ซุนเหยียนเอ๋อตั้งใจให้มาที่มากับสินเจ้าสาวไปจัดการให้แต่จูชูอวีไปชวนด้วยตนเองแล้วนางจะไม่ไว้หน้าจวินจูได้หรือ หนานกงมั่วพยักหน้าการแต่งงานครั้งนี้มาโดยไม่ทันตั้งตัวข้าวของหลายชิ้นยังจัดเตรียมไม่ครอบคลุมก็เข้าใจได้หนานกงมั่วเอ่ยถามมีสิ่งใดให้ช่วยหรือไม่ ซุนเหยียนเอ๋ยยิ้มบางส่ายหน้าพลางเอ่ยว่าใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ได้ยินมาว่าหลายวันมานี้เจ้าเองก็ยุ่งไม่คิดว่าจะมาเจอเจ้าที่นี่สถานการณ์ในจวนเยี่ยนอ๋องยามนี้พวกนางเองก็ได้ยินมาบ้างกับเรื่องนี้จูชูอวีมีท่าทีเช่นไรซุนเหยียนเอ๋อไม่รู้แต่ตัวนางนั้นสามารถถอนหายใจออกมาได้อย่างโล่งอก หลายวันมานี้พวกนางเองก็สืบรู้ว่าเรื่องราวการมั่นของคุณชายรองตระกูลเสี่ยวที่พังลงไปเยี่ยงไรพระชายาซื่อจือผู้นั้นเห็นชัดว่ามิใช่คนใจกว้างยามนี้ธุระในจวนเยี่ยนอ๋องมีหนานกงมั่วและองค์หญิงฉางผิงเป็นคนจัดการอย่างน้อยตอนเข้าไปอยู่ในจวนช่วงแรกพระชายาซื่อจือไม่อาจมารังแกพวกนางได้ หนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มยุ่งมาหลายวันพอดีวันนี้ว่างเลยออกมาสูดอากาศ จูชูอวิยิ้มเอ่ยจวินจูมากับคุณชายเว่ยหรือ หนานกงมั่วพยักหน้าหางตามองเห็นเว่ยจวินมั่วที่กำลังเดินเข้ามาอดยิ้มออกมาไม่ได้ซื้อเสร็จแล้วหรือ คุณชายเว่ยกำลังถือขนมร้านดังของโยโจที่เพิ่งออกจากเตาใหม่ๆหลายห่อช่างต่างจากใบหน้าเย็นชาของเขาอย่างสิ้นเชิงหนานกงมั่วกลั้นรอยยิ้มเอาไว้เอ่ยลำบากท่านแล้วเว่ยจวินมั่วเหลือบตามองสองคนที่อยู่ด้วยเล็กน้อยเอ่ยคุยเสร็จแล้วหรือสายตานั้นทำให้คุณหนูซุนรู้สึกว่าเขากำลังเอ่ยว่ายายจึงมาเพิ่มอีกสองคนแล้วเล่า คารวะคุณชายเว่ยซุนเหยียนเอ๋อเขินอายเล็กน้อยจูชูอวีท่าทางสง่างามทั้งสองคนลุกขึ้นคารวะพร้อมกันจูชูอวีได้รับสายตาแปลกประหลาดจากซุนเหยียนเอ๋ออีกครั้ง นางคานว่าเพราะเว่ยจวินมั่วเป็นบุตรชายของต้าจังกงจู่แต่จูชูอวีมีตำแหน่งจวินจู่ที่ฝ่าบาทแต่งตั้งไม่จำเป็นต้องคานวะต่อคนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าตนเองเมื่อนึกถึงว่าเมื่อครั้งอยู่จีนหลิงจูชูอวีเคยต่อเว่ยจวินมั่วซุนเหยียนเอ๋อจึงขมวดคิ้วมองหนานกงมั่วด้วยความกังวล หนานกงมั่วไม่ได้ใส่ใจจูงมือเว่ยจวินมั่วมานั่งลงมองขนมมากมายตรงหน้าเอ่ยอย่างจนใจท่านซื้อจริงๆหรือยังซื้อมาเยอะเพียงนี้ความจริงนางไม่ได้ชอบกินขนมเว่ยจวินมั่วเอ่ยตอบเอากลับไปฝากเสด็จป้ากับเสด็จแม่ยังมีเรื่องอันใดอีกหรือไม่ เมื่อสบเข้ากับสายตาหมดความอดทนของเว่ยจวินมั่วต่อให้มีธุระจริงๆก็คงไม่กล้ามีซุนเหยียนเอ๋อรีบเอ่ยไม่มีแล้วเจ้ากะ พวกเราไปกันเถิดเว่ยจวินมั่วลุกขึ้นยื่นมือไปจับมือหนานกงมั่วหนานกงมั่วทำอันใดไม่ได้ทำได้เพียงพยักหน้าให้กับทั้งสองด้วยรอยยิ้มเอ่ยพวกเจ้าเล่นกันไปเถิดพวกข้าจะกลับแล้ว ทั้งสองกลับดีๆนะเจ้ากะ มองทั้งสองที่เดินออกไปโดยไม่หันหลังกลับมาใบหน้าที่เคยอ่อนโยนของจูชูอวีเริ่มทะมึนขึ้นมาตั้งแต่ต้นจนจบเว่ยจวินมั่วทำราวกับมองไม่เห็นนาง กระทั่งแม้แต่ซุนเหยียนเอ๋อที่ไม่โดดเด่นก็ยังดึงดูดความสนใจจากเขาได้บ้าง สั้นจะหยาดวินจู่ซุนเหยียนเอ๋อมองจูชูอวีขมวดคิ้วเล็กน้อยอดไม่ได้เอ่ยปากแต่พลันไม่รู้ว่าควรเอ่ยอย่างไรจึงเหมาะสม ทำได้เพียงถอนหายใจแล้วเงียบไป ชั่วครู่ห้องทั้งห้องพลันปกคลุมไปด้วยความเงียบและกระอักกระอ่วน ออกมาจากโรงน้ำชายยื่นของในมือให้กับผู้ติดตามหนานกงมั่วคล้องแขนเว่ยจวินมั่วมองใบหน้าเย็นชาของเขาอย่างสงสัยทำไมหรือโกรธหรือ เว่ยจวินมั่วขมวดคิ้วพวกเขาสองคนมาอยู่ที่นี่ได้เยี่ยงไร หนานกงมั่วยักไหล่บอกว่าออกมาซื้อของพวกนางอยู่โยโจตัวคนเดียวคนของกรมพิธีการและคนของขุนนางฝ่ายในคงมีจุดที่ไม่ถี่ถ้วนใครจะรู้เล่า ตอนนี้พวกเราจะไปไหนหรือ กลับจวนเว่ยจวินมั่วเอ่ย หืมหนานกงมั่วเลิกคิ้วพวกเราเพิ่งออกมานะ เว่ยจวินมั่วก้มหน้ามองนางด้วยสายตานิ่งสงบเจ้าไม่อยากออกมาไม่ใช่หรือ ข้าไม่อยากออกมาตั้งแต่เมื่อไรหนานกงมั่วประหลาดใจตัวนางใหญ่จึงไม่รู้เรื่องนี้เล่าเว่ยจวินมั่วส่งเสียงในลำคอเอ่ยคุยกับสองพี่น้องตระกูลเซวีนั่นก่อน แล้วยังไปนั่งดื่มชากับสองคนด้านบนนั้นอีก อูสยายุ่งมากใช่หรือไม่หนานกงมั่วพูดไม่ออกคุณชายเว่ยไม่เพียงหึงบุรุษ ตอนนี้ว่างจนแม้กระทั่งสตรีก็ยังหึงหรือ เจ้าเห็นว่าข้าอยากคุยกับพวกนางที่ไหนกันเป็นพวกนางต่างหากที่เดินเข้ามานั่งเองข้าก็ไม่อาจไล่พวกนางได้บุรุษที่งอนบางทีก็อยากได้ยินคำหวานหวานสักคำก่อนหน้านี้จวนเยี่ยนอ๋องทำผิดต่อตระกูลเซวี แม่นางตระกูลเซวีเรียกพวกเราเอาไว้ พวกเราคงไม่อาจไม่สนใจพวกเขาใช่หรือไม่คุณชายเว่ยข้าทำเพื่อใครเล่า แววตาของเว่ยจวินมั่วอ่อนลงยกมือขึ้นมาสัมผัสใบหน้าของนางเบาๆเอ่ยเสียงแผ่วเจ้าไม่จำเป็นต้องทำเรื่องเหล่านั้นเพื่อพวกเขาด้วยนิสัยของคุณชายเว่ยใหญ่จะไม่รู้ความคิดของหนานกงมั่วนับตั้งแต่หนานกงมั่วรับคำของเซวีเสียวเสี่ยวเขาก็เข้าใจความคิดของนางแล้วเพียงแต่เขาไม่ยอมให้อุสยาทำให้ตนเองลำบากเพื่อคนอื่นแม้ว่าคนอื่นในที่นี่คือเยี่ยนอ๋องก็ตาม หนานกงมั่วยื่นมือออกไปคว้าแขนเขาไว้เอ่ยด้วยรอยยิ้มเอาล่ะข้ารู้แล้ว ก็เพราะว่างมิใช่หรือและข้าเองรู้สึกว่าแม่นางทั้งสองไม่เลวเลย จริงสิเดิมทีท่านจะพาข้าไปที่ไหนหรือพวกเรารีบไปกันเถิด เว่ยจวินมั่วเม้มริมฝีปากยกยิ้มบางออกนอกเมือง ด้านนอกเมืองที่ดินส่วนที่หนานกงมั่วซื้อแตกต่างไปจากเมื่อหลายเดือนที่แล้วหมู่บ้าน 2-3 หมู่บ้านล้อมรอบที่นักว่าหลายพันหมู่ด้านนอกปลูกพืชเหมือนแปลงเกษตรทั่วไปแต่ลึกเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นแปลงสมุนไพรที่ถูกจัดการอย่างเป็นระเบียบไกลออกไปเป็นแปลงดอกเจียเกิ่งหนึ่งสีม่วงเต็มบริเวณดอกสีม่วงเล็กๆปูเป็นบริเวณกว้างราวกับพรมดอกไม้เป็นคลื่นพริ้วไหวไปตามสายลม ดูเหมือนพวกฝังจะจัดการได้ไม่เลว ก่อนหน้านี้ปล่อยพวกเขาไว้ที่นี่ช่างเป็นเรื่องที่ถูกต้องจริงๆหนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มแม้ว่าสมุนไพรที่ปลูกอยู่แถวนี้จะเป็นสมุนไพรที่หาได้โดยทั่วไปแต่เพราะมันหาได้ง่ายจึงมีการใช้งานปริมาณมากเพียงพิสูจน์ได้ว่าบริเวณพื้นที่ใกล้โยโจมีสมุนไพรที่ปลูกได้เหมือนทางใต้ก็ไม่ต้องกังวลปัญหาเรื่องการขาดแคลนยาแล้ว เฮ้อ เจ้าคิดว่าอาศัยเพียงคนของเจ้าเพียงไม่กี่คนนั่นจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้หรือน้ำเสียงไม่พอใจดังขึ้นไม่ไกลหนานกงมั่วหันกลับไปมองก็เห็นคุณชายเสียนเกอในอาภรณ์สีขาวกำลังอุ้มฉินเดินเข้ามาด้วยใบหน้าไม่พอใจพลางจ้องมองมายังทั้งสองคน ศิษย์พี่มองเห็นคุณชายเสียนเกอหนานกงมั่วรู้สึกประหลาดใจขึ้นมา ศิษย์พี่ท่านมาตั้งแต่เมื่อไรเอ่ยพร้อมกับปล่อยเว่ยจวินมั่วรีบเดินเข้าไปหาคุณชายเสียนเกอคุณชายเสียนเกอมองเห็นศิษย์น้องเดินเข้ามาหาด้วยความตื่นเต้นดีใจมุมปากจึงยกยิ้มขึ้นมายื่นมือออกไปกำลังจะลูบศีรษะของศิษย์น้องด้วยความเคยชินแต่ไม่คิดว่าหนานกงมั่วจะถูกใครบางคนคว้าเข้าไปกอดเอาไว้ในอ้อมแขนคุณชายเสียนเกอสัมผัสได้เพียงหัวไหล่ของใครบางคนแม้จะเก็บมือกลับมาได้ทันเวลาทว่าคุณชายเสียนเกอก็หันไปจ้องเว่ยจวินมั่วเขม็งก่อนจะสะบัดมือของตนราวกับปลายนิ้วสัมผัสเข้ากับสิ่งสกปรก 1. เจียเกิ่งหรือภาษาไทยเรียกว่ากิ๊กแก้เป็นรากแห้งของพืชชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์ขับเสมหะบรรเทาอาการไอใช้รักษาโรคเกี่ยวกับปอดสามารถควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดและปกป้องตับ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่624กลืนไม่เข้าคายไม่ออก 1. หนานกงมั่วเองไม่สนใจยังคงพิงอยู่ในอ้อมแขนของเว่ยจวินมั่วเอ่ยถามว่าศิษย์พี่ท่านยังเอ่ยเช่นนี้ท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียนเกอเบ้ปากเลิกคิ้วพลางเอ่ย2 เดือนแล้วในตอนที่พวกเจ้ากำลังเจริญก้าวหน้าอยู่ที่เขตชายแดน เอ๋หนานกงมั่วเลิกคิ้ว หันกลับมามองเว่ยจวินมั่วคุณชายเว่ยเอ่ยเสียงเรียบข้าเองก็ไม่รู้ ในกองทัพไม่อาจส่งจดหมายตามอำเภอใจได้ ศิษย์สองพี่น้องจ้องคุณชายเว่ยเขม็งเชื่อเจ้าพวกข้าก็โง่แล้ว คุณชายเสียนเกอส่งเสียงหยันข้ามิได้มาเพียงผู้เดียว ยังมีใครหรือหนานกงมั่วเลิกคิ้วนึกไม่ค่อยออกว่าคนที่ตนเองรู้จักมีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับคุณชายเสียนเกอคุณชายเสียนเกอยิ้มเย็นกวาดตาขึ้นลงมองสำรวจนางเล็กน้อยก่อนจะถอนหายใจสตรีที่แต่งออกเรือนไปแล้วเป็นดั่งน้ำที่ถูกสาดออกไปจริงๆไม่รู้ว่าอาจารย์และอาจารย์ลุงรู้ว่าศิษย์น้องลืมพวกเขาไปจนสิ้นแล้วจะเสียใจจนร้องห่มร้องไห้หรือไม่ หนานกงมั่วชะงักศิษย์พี่ท่านบอกว่าอาจารย์มาหรืออาจารย์จะหนีจากตันหยางมายังโยโจได้ง่ายเพียงนี้เลยหรือรู้สึกเหมือนไม่ใช่ความจริงเลยเดิมทีนางยังคิดว่าต้องเชิญแล้วเชิญอีกหรืออาจต้องใช้คนจำนวนมากสักหน่อยไปลักพาตัวมา คุณชายเสียนเกอปลายตามองทั้งสองคนเล็กน้อยเจ้าเด็กไร้หัวใจได้ข่าวว่าเจ้าถูกฮ่องเต้ตามสังหารตาเฒ่าก็รีบเก็บข้าวเก็บของรีบวิ่งแจ้นมาแล้ว ใครจะรู้ว่าพอมาถึงพวกเจ้ากลับหนีไปอยู่ในกองทัพ ตาเฒ่าไม่ได้เข้าไปสร้างความวุ่นวายในกองทัพคงต้องยกความดีความชอบให้อาจารย์ของข้าแล้วจริงสิตาเฒ่าโกรธลูกศิษย์อกตันอย่างพวกเจ้าสองคนมากพยายามสักหน่อยก็แล้วกัน อาจารย์และอาจารย์อาอยู่ที่ใดหรือหนานกงมั่วเอ่ยถาม เสียนเกอชี้ไปยังภูเขาด้านหลังเอ่ยบ้านของเจ้าเพิ่งปลูกเสร็จไม่นานตาเฒ่าสองคนนั้นก็ย้ายเข้าไปทันทีเลือกห้องสองห้องที่ดีที่สุดไปแล้วด้วย ไม่รอให้คุณชายเสียนเกอเอ่ยจบหนานกงมั่วถีบตัวลอยขึ้นไปทันทีมุ่งตรงไปยังภูเขาด้านหลังชั่วครู่ก็มองเห็นเพียงร่างในชุดสีฟ้าอยู่ไกลออกไปจากนั้นก็หายไปบรรยากาศระหว่างชายหนุ่มมอทั้งสองเยือกเย็นลงคุณชายเสียนเกอมองสำรวจคุณชายเว่ยพลางเลิกคิ้วเอ่ยว่าน้องเขยข้าเคยเตือนเจ้าแล้วต้องพยายามเข้า คุณชายเว่ยมองเขาด้วยสายตาราบเรียบไม่จำเป็นต้องให้คุณชายเสียนเกอต้องเป็นกังวล ข้าคงกังวลกับพวกเจ้าเกินไปคุณชายเสียนเกอยิ้มเย็นเขารอให้อาจารย์และอาจารย์ลุงจัดการใครบางคน พวกท่านมาทำไมเว่ยจวินมั่วอารมณ์ไม่ดีเขาไม่อยากเห็นหน้าชายตรงหน้าเลยสักนิดการไปอยู่ที่กองทัพนับว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่เลว คุณชายเสียนเกอยังคงเอ่ยเรื่องนี้หรือ แน่นอนว่าต้องมาเยี่ยมศิษย์น้องของข้าสิยินดีด้วยอาจารย์และอาจารย์ลุงเห็นภูเขาลูกนี้แล้วตัดสินใจว่าต่อไปนี้จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปจนแก่เฒ่าศิษย์น้องช่างเลือกทำเลได้ดีทีเดียว อาจารย์และอาจารย์อาจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่นี่ เจ้าเองก็จะใช้ชีวิตบั้นปลายแล้วหรือเว่ยจวินมั่วเอ่ยถามอย่างไม่เกรงใจ คุณชายเสียนเกอมุมปากกระตุกเอ่ยตอบเสียงเรียบการใช้ชีวิตบั้นปลายก่อนวัยนับเป็นเรื่องดีคงจะดีกว่าผู้สืบทอดจวินอองขุนนางขั้นสองที่กลายมาเป็นผู้บังคับการกองร้อยใช่หรือไม่ คำตอบของเว่ยจวินมั่วคือสะบัดแขนเสื้อเหลือไว้เพียงแผ่นหลังที่เย็นชาแก่คุณชายเสียนเกอ อาจารย์อาเรือนหลังเล็กๆที่ถูกสร้างขึ้นใหม่บนหุบเขาชายชราที่ดูเหมือนชายชราชาวบ้านทั่วไปกำลังนั่งย่อตัวอยู่ใต้ชายคาด้วยใบหน้าท้อใจกำลังฟังชายอีกคนที่อายุราวๆ40 ปีเอ่ยบางอย่างเพียงแต่ท่าทางเป็นทุกข์ของเขาไม่เหมือนกำลังฟังใครพูดแต่เหมือนซุนหงอคงกำลังฟังพระถังซัมจั๋งเทศนา เมื่อได้ยินเสียงของหนานกงมั่วดวงตาของชายชราพลันวาววับขึ้นรีบหมุนตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ศิษย์ที่รัก ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว รีบมาช่วยอาจารย์เถิดอาจารย์ใกล้จะถูกเทศตายแล้ว หนานกงมั่วมองคนที่พุ่งเข้ามาหาตนเองอย่างขำขันชายชราผู้คล่องแคล่วแข็งแรงเห็นท่าทีเช่นนี้ของเขาไม่น่าแปลกใจเลยสักนิดรอจนชายชราเข้ามาใกล้ตนเองจึงรีบยื่นมือเข้าไปประคองการเป็นคนที่วรยุทธ์ต่ำต้อยที่สุดจากสี่คนในสำนักทำให้ชายชราละทิ้งความพยายามที่จะกอดลูกศิษย์ของตนปล่อยให้นางพยุงเอาไว้ อาจารย์ท่านไปทำอันใดอีกแล้วหนานกงมั่วเอ่ยถามอย่างจนใจ ชายชราไม่พอใจอะไรที่เรียกว่าทำอันใดอีก ชายวัยกลางคนที่สาวเท้าเดินเชื่องช้าตามเข้ามาส่งเสียงหยันเอ่ยหรือเป็นข้าที่ทำอันใดหรือ ข้าเป็นศิษย์พี่ของเจ้านะชายชราโกรธขึ้นมาบนโลกนี้ไหนเลยจะเป็นเช่นนี้เป็นศิษย์น้องแต่กลับยิ่งใหญ่กว่าศิษย์พี่ยังเคารพกันอยู่หรือไม่แต่มองเห็นสายตาของศิษย์น้องที่ปลายตามองมาชายชราก็แทบจะเป็นลมเอาละบนโลกใบนี้มีศิษย์น้องเยี่ยงนี้การเคารพผู้อาวุโสเป็นเรื่องของสำนักอื่น อาจารย์อาอย่าได้โกรธหนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มตาหยีหรือว่าท่านอาจารย์แอบดื่มเหล้าของอาจารย์อาอีกแล้วหรืออาจารย์ของนางผู้นี้ไม่ได้มีงานอดิเรกอย่างอื่นอีก ก็คือดื่มเหล้าอย่างเดียวเท่านั้นน่าเสียดายเมื่ออายุยังน้อยดื่มเหล้าจนได้เรื่องอายุมากจึงร่างกายไม่แข็งแรง ดังนั้นทั้งสามคนจึงจำกัดการดื่มของเขาชายชรานิสัยไม่ได้ต่างจากเด็กมากยิ่งไม่ยอมให้เขาดื่มเขายิ่งฮึกเหิม ดังนั้นเพราะเรื่องดื่มเหล้าทำให้เกิดเรื่องไม่น้อย อาจารย์อามองมายังหนานกงมั่วความโกรธลดไปเล็กน้อยเหลือบมองชายชรานิ่งๆแล้วจึงพยักหน้าบอกใบ้ว่าจะไม่ซักถามเรื่องพวกนี้อีกชายชราถอนหายใจออกมาลอบส่งสายตาให้หนานกงมั่ว ท่านอาจารย์อาคิดว่าที่นี่เป็นอย่างไรเจ้ากะหนานกงมั่วเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มเขาช่วยวัยแห่งนี้มีพื้นที่ไม่น้อยนางสร้างเรือนสวยงามเล็กๆกระจัดกระจายอยู่ในภูเขาแห่งนี้ระยะห่างที่เดินไปมาได้สะดวกและไม่อยู่ใกล้กันจนรู้สึกอึดอัดส่วนการที่หนานกงมั่วเพียงขึ้นมาแล้วก็หาพวกเขาเจอได้ในทันทีนั้นหนานกงมั่วเองรู้จักอาจารย์ของตนเองเป็นอย่างดีเขาต้องเลือกที่ที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน เรือนแห่งนี้ไม่ได้สวยหรูเพียงเป็นซื่อเหอหยวนหนึ่งตามแบบฉบับเรือนที่ตั้งอยู่ในทิศของทางเหนือกว้างขวางกว่าเรือนที่พวกเขาอยู่ในตานอย่างไม่มากน้อย เพียงแต่ใส่ใจรายละเอียดด้านฟานีมือฝีมือมากสักหน่อยเรือนแห่งนี้เพียงออกจากประตูก็มองเห็นภูเขางอดงามด้านล่างมามีแปลงสมุนไพรด้านหลังมีบ่อน้ำแร่ที่เกิดจากลำน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาสายน้ำไหลสม่ำเสมอและเงียบสงบ อาจารย์อัพยักหน้าเอ่ยว่าโยโจหาได้ยากจะมีสถานที่เยี่ยงนี้สายตามั่วเอ๋อไม่เลวเลย หนานกงมั่วยิ้มเอ่ยแน่นอนเจ้ากับภูเขาลูกนี้มีน้ำพุร้อนเยอะมากฤดูหนาวก็ไม่ได้หนาวเหน็บเหมือนสถานสถีนอื่นๆอาจารย์และอาจารย์อาอยู่ที่นี่จะดีต่อร่างกายเจ้าค่ะ ชายชราเอ่ยด้วยความตื่นเต้นอาจารย์รู้ว่ามั่วเอ๋อเป็นเด็กกตัญญูไม่เหมือนลูกศิษย์ของใครบางคน เสียนเกอเป็นท่านที่สอนอาจารย์อาปลายตามองเขาเล็กน้อยเอ่ยเสียงเย็น เจ้าเด็กเว่ยจวินมั่วอาจารย์อาหันมามองหนานกงมั่วหนานกงมั่วรีบเอ่ยตอบทันทีเขาอยู่ด้านล่างอยู่กับศิษย์พี่เขามาแล้วเจ้ากะชี้ไปยังเส้นทางบนเขาที่อยู่ไม่ไกลมองเห็นเว่ยจวินมั่วและคุณชายเสียนเกอเดินตามหลังกันมา อาจารย์อาส่งเสียงหยันในลำคอเบาๆร่างพุ่งเข้าไปยังทิศทางที่เว่ยจวินมั่วอยู่อย่างรวดเร็ว 1. ซื่อเหยวนหรือเรือนสี่ประสาน เป็นรูปแบบของบ้านที่มีเรือนล้อมลานกลางบ้านทั้งสี่ทิศ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ